สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เหลือนะคะ อันนี้แบบมาลดราคานะคะ อันนี้คือทั้ง ปลีกทั้งส่งราคา
Club isn't the best
เดียวกันเลยนะ คะ
so the bar
คือถูกมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อเยอะกว่านี้ก็อาจจะ
my friends
เรทราคาส่งให้นะคะสำหรับบาง
talk slow.
ชิ้นเท่านั้นนะคะ
A conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
มาดูกันที่อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นพวกนี้นะคะ จากปกตินะคะชิ้นละยี่สิบนะคะเหลือชิ้นละสิบแปดบาทนะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะคะเป็นแอปเปิลนะคะ
Somebody like me,
นิ่มสโลนะคะ
I may be
แล้วก็จะมีเป็นสับปะรดนะคะ
let's not talk too much. Grab on my waist and
หัวคิตตี้นะคะ มีเป็นสีเหลือง สีชมพูเข้ม
follow my lead.
สีชมพูอ่อน
I'm in love with the shape
สีฟ้า
push and pull like a
แล้วก็เป็นสีแดงนะคะ
My heart is falling too. I'm in love with your
ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกนี้นะคะ
in my room, and now my bed sheets smell like
ราคาจากปกตินะคะชิ้นละสี่สิบนะคะลดเหลือชิ้นละสามสิบแปดบาทนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ ซื้อหนึ่งโหลมีราคาส่งอีกนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีเป็นลูกท้อนะคะ เหลือสองชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแก้วมังกรนะคะ
Every day discovering something brand new.
มีคนบอกว่าเรารีวิวเร็วนะคะ คือเมมโทรศัพท์จะเต็มนะคะ ก็เลยต้องรีบรีวิวนะคะ วันนี้ก็
You and me are
ไป
so go all you
เคลียร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
and I fill up the plate.
แล้วก็มีเป็นมะม่วงนะคะ สามสิบแปดบาทค่ะ
And how your family's doing okay.
สตรอเบอรี่นะคะ
Kissing the back
เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ พวกนี้
and I'm singing
มีสองสีตามนี้นะคะ
your love
แล้วก็จะมีเป็นปังค่ะ
for somebody
มีสองสีสองหน้าเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นปังก๊อปไอบูมนะคะ เหลือสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นครัวซองค่ะ เหลือสามชิ้นนะคะ นิ่มสโลว์มากๆค่ะ
Come on now, follow my lead. Mm-hmm.
ต่อมาก็จะมีเป็นพวกนี้นะคะ อย่างแรกนะคะก็จะมีเป็นหอยแบบนี้นะคะ จากปกตินะคะราคาสองร้อยสิบบาทนะคะ ลดเหลือสองร้อยบาทค่ะ นิ่มสโลว์นะคะ ตัวนี้ไม่ซื้อพลาดมากนะคะ เป็นสีมุกด้วยนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะซูชินะคะ เป็นหน้าอะไรไม่แน่ใจนะคะ ตัวนี้นะคะจากเจ็ดสิบหรือแปดสิบไม่แน่ใจนะคะ ลดเหลือหกสิบเก้าบาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็น นี่นะคะเป็นแมวกวักนะคะ นิ่มสโลนะคะ จากหนึ่งร้อยห้าสิบหรือร้อยเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะคะ ลดเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะ กล้วยนะคะ จากหนึ่งร้อยกว่าๆนะคะ ลดเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นปังแผ่นนะคะ จากเจ็ดสิบนะคะ ลดเหลือหกสิบเก้าบาทค่ะ เหลือสีเขียวสีเดียวนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกไซส์มีเดียมนะคะ พวกนี้นะคะจากปกติราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ลดเหลือราคาชิ้นละยี่สิบสามบาทค่ะ ขออภัยนะคะ ลดเหลือยี่สิบสี่บาทนะคะ ก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นไซส์มีเดียม มีเป็นสีชมพูด้วยนะคะ นิ่ม slow มากๆ นุ่มมากนะคะ แนะนำเลย นี่นะคะ ซื้อเยอะก็อาจจะมีราคา rate ให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะ โดนัทนะคะ เหลือสีเขียว สีฟ้า สีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหนอนแบบนี้ นี่นะคะ นิ่มสโล แล้วก็จะมีเป็นบันนะคะ เหลือสองสีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโดนัท ชุบเกล็ดน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเหลือเป็นไอติมนะคะ ตอนนี้ลดเหลือสิบห้าบาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพวกนี้เลยนะคะ ก็มีราคารวมๆนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะมีเป็นสับปะรดนะคะ จากปกติชิ้นละสี่สิบนะคะ ลดเหลือชิ้นละสามสิบแปดค่ะ แล้วก็นี้นะคะเป็นข้าวโพดนะคะ เราเพิ่งไปค้นเจอนะคะ ชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะข้าวโพด แล้วก็จะมีเป็นข้าวโพดแบบนี้นะคะสามสิบแปดบาท แล้วก็มีเป็นไส้กรอกแบบนี้สามสิบแปดนะคะ ข้าวโพดมีแบบย่างกับแบบต้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเค้กโรนะคะ เค้กโรนะคะ ชิ้นละสามสิบแปดบาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นปังแผ่นแบบนี้นะคะสามสิบห้าค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไข่ฟูจินะคะสามสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็พวกวาฟเฟิลนะคะสามสิบห้าบาท นิ่มสโลนะคะ เหลือสามชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโดนัทแบบนี้สามสิบห้าบาทค่ะ แล้วก็พวกขวดนมนะคะ เหลือสีตามนี้นะคะ ราคาสามสิบแปดนะคะ เหลือสีชมพู สีเหลือง สีเขียวนะคะ แล้วก็จะเหลือถั่วนะคะ เหลือชิ้นเดียวเท่านั้น ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ถั่ว ชิ้นละสามสิบแปดบาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพวกไซส์แบบไซส์ big ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้มากๆเลยนะคะ ใหญ่กว่าจัมโบ้ธรรมดานะคะ ก็ตัวนี้นะคะจากชิ้นละหกสิบนะคะ ลดเหลือชิ้นละ ห้าสิบห้าบาทนะคะ ก็จะเหลือเป็นหัวหอมนะคะ ตัวนี้เนื้อแน่นเนื้อดีมากนะคะ บีบมันมือมากๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ผักกาดขาวนะคะ นิ่ม slow ค่ะ ห้าสิบห้าบาท แล้วก็จะมีเป็นครีมพับลีลาคุมะนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อย slow นะคะ ลดเหลือห้าสิบบาทนะคะ แต่งานดีนะคะ ไม่มีตำหนิเลย นิ่ม นิ่มๆนะคะ ก็ไม่ถึงกับนิ่มมากนะคะ แต่ก็ slow นะคะ แล้วก็จะมีเป็น เต่านะคะ ตัวนี้แนะนำเลยคือมันแบบนิ่ม slow มากๆนะคะ ห้าสิบห้าบาทค่ะ แล้วเราส่งของจริงนะคะ ถ้าไม่ไว้ใจก็ ไม่ต้องซื้อนะคะ เพราะว่า ไม่ไว้ใจกันก็ อุดหนุนกันไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นฝรั่งนะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ ใหญ่สุดที่รับมาเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น กระหล่ำดอกนะคะ นิ่มสโล ปังบอนคาบินะคะ ตัวนี้คืองานดีนิ่มสโลมาก แทบไม่มีตำหนินะคะ คืองานดีมาก ถ้าไม่ได้ขายเราก็ว่าจะเก็บเป็นของตัวเองสักชิ้นนะคะ นิ่มสโลมากนะ นี่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ห้าสิบห้าบาทค่ะ นี่นะคะสกุชชี่ที่เหลือมีประมาณนี้นะคะ สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย